สวัสดีครับ วันนี้มาอ่านมังงะ วันโลกา พินาศตอนที่สาม แอดขออนุญาตแก้ไข ชื่อพระเอกกับนางเอกเป็นโม่หลิงกับลี่เหยียนนะครับ ลี่เหยียน เธอคงทรมานมากสินะ ฉันจะหาวิธีทำให้เธอ กลับมาฟื้นตัวได้อย่างแน่นอน ฟื้น เพีย ลี่หยิน การเชื่อมต่อของเรา มันอ่อนแอลง เธอต้องฆ่าเราแน่ ถ้ามันยังอ่อนแออยู่ อื้ออื้อ เกือบไป ก่อนอื่น รีบตามหาสถานที่ปลอดภัยเพื่อทำความสะอาดและเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนเถอะ หา ซอมบี้สี่ตัว อยากจะฆ่าขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ เธอต้องการจะเอา เจลจากสมองของซอมบี้พวกนี้งั้นเหรอ งั้น ลุยกันเลย ฉันจะพาเธอไปเอง เยื่อ เธอนี่แข็งแกร่งจริงๆ ถ้าฉันไม่พัฒนาตัวเองอีกหน่อย ฉันคงควบคุมเธอ ไม่ได้แน่ ถ้าเป็นเช่นนั้น เราคงถูกเธอฆ่าก่อนที่เราจะรักษาเธอให้หายซะอีก แต่ถึงแม้ว่าเรา จะรอดจากเธอได้ มันก็คงยากอีก ถ้าต้องตามหาเธออีกครั้งในเมืองใหญ่แบบนี้ ฉันมาแล้วเออ ชิชชิ เฮ้ย ดูเหมือนเจลลี่พวกนี้ จะมีผลมากกว่าที่เราจินตนาการไว้ซะอีก หลังจากที่ยี่ดูดซับ พวกเจลเหล่านั้น แม้แต่เราก็ได้รับความสามารถทางกายภาพเพิ่มขึ้น และที่สำคัญคือในตอนนี้ เราต่อสู้โดยไม่มีความรู้สึกกลัวต่อซอมบี้เลย ความโกรธในจิตใจของยี่ก็มีผลกับเราเหรอเนี่ย งั้น ฉันจะเลือกชุดไหนดีล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า นอกจากนี้ยังต้องเปลี่ยนกางเกงในด้วยนะ <laughs> อ่า ดีละ ถ้างั้น ได้เวลาทำความสะอาดแล้ว ใจเย็น จะเปลี่ยนชุดแล้วนะ ใจเย็น ใจเย็น ฉันจะทำยังไงกับสถานการณ์แบบนี้ดีล่ะเนี่ย จบแล้วนะครับ